มามากินน้ำกันด้วยพี่น้อง อืม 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 อืมน้องน้อย น้องนางบ้านนา <laughs> ตัวน้อยๆพี่น้อง <laughs> เนี่ย มากินด้วยกัน
ตอนตอนที่มันไลฟ์สดที่กับหัวเราะไม่ติดนั่งอยู่บ้าน
อืม
ถ่ายถ่ายตอน
อ่ะ เอ
ไม่มี
ไม่มีอันที่ใส่เหรอ
ถังเราใส่น้ำมาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ใส่ตรงนี้ให้พี่หน่อยค่ะ
เพื่อตัว
อืมอ่ะ มาโคชเนสสวัสดีครับอ่ะมาเลยครับ น้องกำลังมาให้ เอามามือช็อต นี่ อืมเป็นไปแซ่บ โอ้กำลัง มามากินน้ำกันด้วยพี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้อง ตัวกำลังพอดี ตัวไม่ใหญ่มาก อร่อย อืม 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 เอาตัวเล็กๆก่อน นี่ น้องน้อย น้องนางบ้านนา ตัวน้อยๆพี่น้อง นี่ มากินด้วยกัน
ตอนตอนที่มันไลฟ์สดที่กับหัวเราะไม่ติดนั่งอยู่บ้าน
อืม
น้องนางบ้านนาตั้งชื่อนารักเนาะ
อืม
โคชแน่
น้องรัก
เป็นกำลังใจ
อืม
เดี๋ยวสิกินน้ำเด้อ
มามามากินน้ำกันเด้อ
สิตั้งซื้อให้ใหม่ บ่เอาน้องนางบ้านนา
บอกน้องนางบ้านนาบอกน้องน่ารักมาก
น้องว่าบอก
แล้วตั้งซื้อปลาหมึกนารักน่ารัก
อร่อยอร่อยแซ่บๆพี่น้อง อยู่ร้านไตเฟสทะเลเดือด สร้อยกอไผ่เอ่อสร้อยกอไผ่อาทนเทพประสิทธิ์พี่น้อง มา อืม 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 อร่อย อร่อยมาก
เคยกินไหม
เคยแต่กินแล้วไม่เยอะตัว
อืม
ตัว
เออแม่ไม่หัวนี่แหละ
มากันหลายคนพี่น้อง
มากับคุณจุย
กินเทพแบบนัวอร่อยนัว ป้าไปเลาะละยายเตี้ยยายเตี้ยพาแซ่บป้านัวป้านัว ป้าไปนัวป้าป้าพานัว
ปะไป
เออ
อร่อย
ชื่อใหม่กันนะป่ะ
ตั้งชื่ออะไรอ่ะ
ป้าไปนัว
ครัวชัวร์นัว
โคชนัวป้าไปนัวป้าไปเลาะ
อืมน้ำจิ้ม
กินแซ่บแบบบ้าน
เออน้ำจิ้มแซ่บมากพี่น้อง
อีหลานนี่ยังอะ
อืม อืม
ๆบอเลนบอเลนเด้อ
อร่อย สดมากพี่น้อง อืม อืม นี่ก็จะมีหมึกไวๆ
ไม่ให้ให้เป็นอันนี้เลย กินแบบหางกับแก้น่ะ หางกับแก้ เหนียวเหรอดูด
ดิ้นดิ้นดูดๆอยู่พี่น้องเนี่ย หมึกไวๆเนี่ยอร่อย อืมเนี่ย อืม อืมอร่อย
ขนาดว่าใครว่าเพชรดิ
แซ่บ ยังดิ้นดิ้นอยู่เลย หมึกไวๆ หางคือหางกับหางกี่เกียมคือคู่จุยบาน หางกับแก้ อืมอืม อร่อย
ผักกับสวดบานนี้เอาสวดปล่อยลงไป
อืม อืมใช่
พระใส่นอมาถือมาสวดมนต์นอทางนี้นอ
มันดูดมือ อยู่ไกลวัดบะ
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันดูดมือดูดมือ
พระสวด
อืม
มันจะมีความเหนียวมากกว่า
นี่คือหมึกไวๆพี่น้อง กำลังดินดินอยู่นี่นี่ยังไม่ตายเด้ มา กำลังจิ้มจิ้มซีฟู้ด เว้ย
ว่าเป็นหางกับแก่สวด คือหางคือหางกับแก่บ่
เดี๋ยว
กับเกลสิ
อืม
เกี่ยวหัวเลยพอแล้วพอแล้ว
แซ่บอร่อย อืม
อย่างที่มาสวดมนต์แม่นี่
อืม อืม
คนนี้เหรอ
อืมอร่อยมาก มีกับพ่อสำเนียงนะพี่น้องเด้อหน่อยหามื้อแซ่บไปกินให้มาอีกครับพี่น้องวันนี้ไปไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ